สวัสดีครับผมหนุ่มครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเจออีกหนึ่งสาขานะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านโพนชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ นี่ทางโค้งนี้ หนึ่งช็อป เล็กครับกับ The Letter Post Service นะฮะ ให้ ของนครหลวงด้วยนะครับให้บริการสินเชื่อและรับ คำปรึกษา นี่ครับ ฟรีสินเชื่อนครหลวง มาดูด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวช่างภาพเรา ดังนี้ฮะตากล้องครับ ให้เห็นบรรยากาศเห็นบรรยากาศ นครหลวงนะครับมีป้ายแบบนี้เลยนะครับ บ้านโนนชัยนะครับมีเบอร์ติดต่อนะครับสินเชื่อนครหลวงเงินด่วนด่วนครับ จัดสินเชื่อไวถึงบ้านนะครับลูกค้าที่อยู่แถวนี้ก็มาใช้บริการ นครหลวงได้นะครับเป็นสินเชื่อหลากหลายสินเชื่อนะครับของนครหลวงในภูมิภาคนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองหรือว่าภาคอีสานนะครับเดี๋ยวเขามาดูข้างด้านในกันครับมีมีป้าย Orange Express นะครับ เชิญด้านในเลยนะครับ เนี่ยฮะทางพี่กำลัง อบรมเรื่องของระบบขนส่ง POSTSABUY ครับขนส่งน้องใหม่ของเรานะครับเนี่ยครับหน้าเคาน์เตอร์ประมาณนี้เลยแล้วก็มีทีมน้องแอดมินที่ให้ข้อมูลอยู่นะครับเรื่องของขนส่ง POSTSABUY ขนส่ง POSTSABUY คืออีกหนึ่งขนส่งครับที่สบายสปีดร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับขนส่งราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะฮะสามารถใช้บริการได้แล้วทุกสาขาทั่วประเทศนะครับต้องบอกว่าคุณภาพเนี่ยเหมือนไปรษณีย์ไทยเลยระยะเวลาการจัดส่งนะครับกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งถึงสอง วันบางพื้นที่บางพื้นที่ หนึ่งถึงสาม วันนะครับฝากมาใช้บริการสาขานี้ด้วยนะครับกับบ้านโนนชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีสินเชื่อนครหลวงอยู่ด้านหน้าด้วยเมื่อกี้นะครับนี่คืออีกหนึ่งสาขาของ The Letter Post Service ครับ